เพชรชาวดิน ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย ก็มีเสน่ห์ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ เป็นจังไดแน่น้อมื้อคืนนี่ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ไปเบิ่งไปแยง สาวน้อยเพชรบ้านแพง หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่น้อครับ ทางบ้านถาวร ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงแม้ว่าจะแสดงเดิกแหน่จักนิดจักหน่อย แต่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สมการรอคอย ไปให้กำลังใจกันอย่างคับคั่ง อ้อมสังกะสี อุ้ย อย่างกว้างต่อกว้าง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ไปแน่นอั้นตัน นั่นคือความฮัก นั่นคือความแพง นั่นคือความอยากเบิ่งอยากแยงกันอีหลีอีหลอครับพี่น้อง อุปสรรคมันก็เพียงแต่ว่าล่าช้าในการเดินทางแค่นั้น แต่บ่เป็นอุปสรรคสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่สิเข้าไปเบิ่งไปแยง ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ไปให้กำลังใจกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปแต่หัววี่หัวเว็น เนื่องจากหยังครับ ทางด้านทีมงานถ่ายทำ MV เพลงเพชรชาวดิน อยากจะไปเก็บบรรยากาศครับว่าเพชรชาวดินนี่ ปฏิบัติโตจังใดแน่ ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังอยู่จังใด กินจังใด ก่อนจะขึ้นมาเป็นเพชรชาวดิน ต้องผ่านอะไรบ้างในการทำงานแต่ละครั้ง พี่น้องก็สิได้เห็นบรรยากาศครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดโตตามสบายสบายคือเก่าคือเดิม ทางด้านทีมงานก็เก็บบรรยากาศธรรมชาติ บ่มีสคริปต์ บ่มีการเว้าการจา บ่มีการส่งซิกว่าต้องให้เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้ เฮาก็สิได้เห็นความเป็นธรรมชาติครับ ของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาแยง บ่ว่าร้านค้าร้านขาย ความอยากได้ครับ อยากได้ อยากมี อยากเป็น ของหลายๆ คน มาให้มาเบิ่งครับ เบิ่งว่าเพชรชาวดินอย่างหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เฮ็ดจั่งใด ในแต่ละครั้งแต่ละคราที่ไปถึงหน้างานที่ทำการแสดง ถือว่าเก็บแบบหยังครับ แบบเรียวๆ บรรยากาศหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งไปพบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC บ่ว่าหลายช่วงอายุ เฮาสิได้เห็นความเป็นธรรมชาติครับ ความเป็นกันเอง ความเข้าถึงง่าย ของศิลปินในระดับซุปตาร์ ภาพเหล่านี้ครับ มันจะไปอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงเพชรชาวดิน คาดว่าสิปล่อยหลังจากหนังฉายครับ แต่เพลงก่อนหน้านี้นั่นคือเพลงคายอ้อ จะปล่อยวันที่ 17 มิถุนายน แต่เพชรชาวดินน่าจะปล่อยทีหลัง ตามที่ได้เบิ่งได้ติดตามทางด้านบอสโจเพิ่นออกมาเปิดเผย อยากให้พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไปฟังในโรงภาพยนตร์ก่อน เฮาสิเห็นในช่วงก่อนที่สิเข้าหลังเวที หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งมาขายเสื้อ แล้วจะไปหาซื้อปลาร้าปลาจ่อมปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะ แต่แม่ค้าให้ฟรีครับ ตามภาพที่พี่น้องได้เห็นหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งตีอกดีใจ แม่บีถามสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน หล้าสิเอาไปจ้ำข้าวกิน เห็นบ่ครับ จะไปตามหาอุ๋งอิ๋งนี่ สิไปเห็นอุ๋งอิ๋งไปกินอาหารเหลาอาหารหรูบนภัตตาคารใหญ่ๆ หายากครับ นี่แหละครับ ซุปตาร์ชาวดิน เพชรชาวดินของแท้ กินอาหารแบบเรียบง่าย บ้านๆ บ่ได้ปรุงแต่งอิหยังมากมาย นั่งกินกับพื้น นั่งกินกับสาดกับเสื่อ บ่คิดว่าเจ้าของเด่น บ่คิดว่าเจ้าของดัง นี่คือความเป็นธรรมชาติครับ เพชรยังไงก็คือเพชร ตกอยู่ในขี้ตม ตกอยู่ในขี้เลนก็คือเพชรคือเก่า ผ่านการเจียระไนยิ่งเป็นเพชรที่สง่างาม เฮาสิเห็นในช่วงบรรยากาศต่างๆ ครับ ก่อนขึ้นเวที หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใด พอแต่ขึ้นเวทีแล้ว เฮาสิเห็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งว่า มิตรหมอแคนแฟนหมอลำต้อนรับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งอย่างไร พอแต่ประกาศชื่อหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง คนเฮตุ้ม มื้อคืนพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ติดตามคลิป ผู้ใดก็อยากจับไม้จับมือ แออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันแย่งกัน อยากจะแตะมือ อยากจะจับมือ อยากจะให้รางวีรางวัลหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถ้าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่งเก็บอยู่หั่น ผมว่าศิลปินคนอื่นๆ ออกมาก็คือกลอยครับ แต่ด้วยความมีสปิริตของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่อยากเฮ็ดให้ผู้อื่นมองว่าเจ้าของเด่น เจ้าของอันนี้ผู้เดียว หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งมีความเกรงอกเกรงใจกับศิลปินคนอื่นๆ อยากให้พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเล็งเห็นผู้อื่นนำ บ่อยากให้มาให้ความสำคัญแต่โตเจ้าของเอง นั่นคือความเป็นคนใจกว้างของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง สมกับเป็นเพชรชาวดินของจริงของแท้ บ่ว่าการปฏิบัติเนื้อปฏิบัติโต ให้เป็นแบบอย่าง ให้กับศิลปินอื่นๆ บ่ว่าจะเป็นรุ่นน้อง บ่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ ที่ยังบ่ประสบผลสำเร็จในการเป็นศิลปิน ด้วยการวางตน ด้วยการวางโต สร้างเสน่ห์ให้กับโตเจ้าของอย่างมากมาย ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาแยงช่องไทสีเกด ชาแนล เบิ่งแล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม